สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเข็มทิศชีวิตมั่งคั่ง แหล่งรวมกลยุทธ์เพื่อการเติบโตของคนวัยสร้างตัว และสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันติดล็อก พยายามทำอะไรใหญ่ ๆ พยายามตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายก็ล้มเลิกกลางคัน ความจริงที่หลายคนไม่รู้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากเป้าหมายที่ใหญ่ยักษ์ แต่เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆทุกวันต่างหาก นิสัยเล็กๆ เหล่านี้อาจดูไม่สำคัญในแต่ละวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปี 5 ปีหรือ 10 ปี ผลลัพธ์ที่ได้มันจะกลายเป็นเหมือนดอกเบี้ยทบต้น ที่เปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย วันนี้ผมมี 7 นิสัยเล็กๆ เปลี่ยนชีวิต ทำแล้วชีวิตดีขึ้น 100%ที่ถูกคัดกรองมาแล้วว่าเหมาะสำหรับคนทำงาน คนทำธุรกิจ และทุกคนที่กำลังอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ที่สำคัญคือมันทำได้จริง ใช้เวลาไม่เยอะ และจะช่วยปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณครับ เราจะพาคุณไปเจาะลึก 7 นิสัยนี้ พร้อมวิธีนำไปปฏิบัติทันที พร้อมแล้วไปเริ่มกันที่นิสัยข้อแรกเลยครับ นิสัยที่ 1 The 5-Minute Morning Reset การจัดระเบียบ 5 นาทีแรกของวัน แก่นคือ คนส่วนใหญ่มักคว้าโทรศัพท์ทันทีที่ตื่นนอน ซึ่งทำให้สมองเต็มไปด้วยข้อมูลของคนอื่นทันที นิสัยเปลี่ยนชีวิตคือการเปลี่ยน 5 นาทีแรก วิธีปฏิบัติหรือ how to ตื่นปุ๊บ อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ ลุกขึ้นจากเตียงทันที ใช้กฎ 5 วินาทีของเมล โรบินส์ หายใจเข้าลึกๆ 10 ครั้ง หรือดื่มน้ำเปล่า 1 แก้ว ใช้เวลา 3 นาที เขียนสิ่งที่คุณต้องขอบคุณ หรือ gratitude 3 เรื่อง หรือสิ่งที่ต้องทำวันนี้ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุด หรือ The Big Three ลงในสมุด ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต มันจะทำให้กำหนดโทนของวัน ทำให้คุณเริ่มต้นด้วยการควบคุม แทนที่จะถูกควบคุม คุณสร้างสมาธิและรู้สึกเชิงบวกก่อนที่ความวุ่นวายจะเข้ามา นิสัยที่ 2 The One Touch Rule แตะครั้งเดียวจบในงานที่ไม่ถึง 2 นาที แก่นคือกองงานที่ค้างคาหรือ mental clutter ทำให้พลังงานในการทำงานใหญ่ ๆ หายไป เราเสียเวลาคิดซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ วิธีปฏิบัติหรือ how to เมื่อมีงานเล็กๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอีเมลตอบง่ายๆ การจัดโต๊ะที่รก หรือการเซ็นเอกสาร ถ้ามันใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาที ให้ทำทันที แตกงานนั้นแค่ครั้งเดียวแล้วทำให้จบไปเลย อย่าปล่อยให้มันกองอยู่ใน To Do List ของคุณอีก ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต มันช่วยเคลียร์พื้นที่ทางจิตใจของคุณ ทำให้คุณเหลือพลังงานและสมาธิไปโฟกัสกับงานที่สร้างมูลค่า หรือ High Leverage Task จริง ๆ มันคือการสร้างความรู้สึกของความคืบหน้าทุกวัน นิสัยที่ 3 The Active Learning Time การเรียนรู้แบบมีจุดมุ่งหมาย 15 นาที แก่นคือ การหยุดเรียนรู้คือการหยุดเติบโต คนที่กำลังสร้างตัวต้องทำให้ตัวเองคมและทันสมัยอยู่เสมอ วิธีปฏิบัติหรือ how to กำหนด 15 นาทีต่อวัน เวลาไหนก็ได้ ที่คุณจะตั้งใจเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายการสร้างตัวของคุณ ไม่ใช่การดูวิดีโอตลก แต่เป็นการอ่านบทความวิเคราะห์ ฟังพอดแคสต์ที่ให้ความรู้แบบตั้งใจ หรือเรียนคอร์สออนไลน์สั้น ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จดอย่างน้อยหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และคิดว่าจะเอาไปใช้ยังไง ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต มันคือการเพิ่มศักยภาพของคุณได้ทุกวัน เติมความคมให้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบ ปีหนึ่งคุณจะใช้เวลา 91 ชั่วโมงในการอัปเกรดตัวเอง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ตามโลกทันและมีแต้มต่อในการแข่งขัน นิสัยที่ 5 The Daily Review and Plan การทบทวนและวางแผน 10 นาทีก่อนนอน แก่นคือ คนที่สร้างตัวสำเร็จไม่ได้แค่ทำงาน แต่เขาคิดและประเมินการทำงานของตัวเองด้วย วิธีปฏิบัติหรือ how to ก่อนนอนและก่อนแตะมือถือใช้เวลา 10 นาที ส่วนที่ 1 ทบทวนหรือรีวิว 5 นาที วันนี้มีอะไรดีที่สุดหนึ่งอย่าง มีอะไรที่ต้องปรับปรุงหนึ่งอย่าง ส่วนที่ 2 วางแผนหรือ plan 5 นาที เขียนกบตัวใหญ่หรือ The Big Frog ที่คุณจะต้องกินในวันพรุ่งนี้ นั่นคืองานที่สำคัญและยากที่สุดหนึ่งงาน ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต มันคือการปิดประตูของความวุ่นวายในวันนั้น และเปิดประตูไปสู่ความชัดเจนในวันต่อไป ทำให้คุณตื่นมาพร้อมกับภารกิจที่ต้องทำทันที ไม่เสียเวลาคิด นิสัยที่ 6 Saying No Strategically การปฏิเสธอย่างมีกลยุทธ์ แก่นคือ เวลาและพลังงานของคุณคือทรัพยากรที่จำกัด ถ้าคุณตอบใช่กับทุกเรื่อง คุณกำลังตอบไม่กับความสำเร็จของตัวเอง วิธีปฏิบัติหรือ how to ให้เวลากับตัวเองก่อนตอบ เมื่อมีคำขอเข้ามา อย่าตอบรับทันที ให้พูดว่า ขอเช็คตารางดูก่อนนะ หรือขอคิดเรื่องนี้ดูก่อนนะ ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของฉันในตอนนี้หรือเปล่า ถ้าต้องปฏิเสธ ให้ปฏิเสธอย่างสุภาพและชัดเจนว่า ขอบคุณมากที่นึกถึงผม แต่ช่วงนี้ผมขอโฟกัสที่โปรเจกต์สำคัญนี้ก่อนครับ ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต มันจะช่วยให้คุณป้องกันเวลาและพลังงานของคุณไว้สำหรับสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับชีวิตคุณจริง ๆ นี่คือความลับของคนที่ประสบความสำเร็จสูง และนิสัยที่ 7 The Habit Stack and Environment Design การเชื่อมโยงนิสัยและการออกแบบสิ่งแวดล้อม แก่นคือ นิสัยที่ดีมักอยู่ไม่นาน เพราะเราพยายามสร้างมันจากศูนย์ นิสัยจะคงทนเมื่อเราเชื่อมมันกับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว และทำให้มันง่ายที่จะทำ วิธีปฏิบัติหรือ how to ใช้สูตรว่า หลังจากนิสัยเดิม ฉันจะทำนิสัยใหม่ ตัวอย่างเช่น หลังจากดื่มกาแฟยามเช้า ฉันจะทำ 5-Minute Morning Reset ตัวอย่างเช่น หลังจากปิดคอมทำงานเสร็จ ฉันจะทำ Daily Review and Plan ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิต นี่คือการใช้จิตวิทยาเพื่อให้การเริ่มต้นนิสัยใหม่เป็นเรื่องอัตโนมัติที่สุด และการออกแบบสิ่งแวดล้อมคือการสร้างทางลาดไปสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่กำแพงที่ต้องปีน ครับ และทั้งหมดนั้นคือ 7 นิสัยเล็ก ๆ เปลี่ยนชีวิตทำแล้วชีวิตดีขึ้น 100%ที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้จำไว้นะครับ The 5-Minute Morning Reset เพื่อเริ่มต้นวันอย่างมีสติ The One-Touch Rule เพื่อเคลียร์งานจุกจิก Active Learning Time เพื่อพัฒนาความรู้ทุกวัน The Micro Movement เพื่อปลุกพลังงานร่างกายและสมอง The Daily Review and Plan เพื่อปิดวันอย่างมีประสิทธิภาพ Saying No Strategically เพื่อปกป้องเวลาของคุณ The Habit Stack and Environment Design เพื่อทำให้นิสัยดีเป็นเรื่องง่าย ขอให้คุณเลือกไปแค่หนึ่งนิสัยที่คุณรู้สึกว่าสามารถเริ่มต้นทำได้วันนี้เลยครับ แล้วเชื่อมโยงมันกับนิสัยเดิมของคุณทำมันซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้เกิดแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ จงแค่ทำซ้ำนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ เพราะชีวิตที่ดีขึ้น 100%ของคุณ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์แต่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องเข็มทิศชีวิตมั่งคั่งในวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านจงเติบโตอย่างมีวินัย และสร้างชีวิตที่คุณคู่ควร แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ